ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมสตูดิโอเซรามิกของบริษัท Terrestrial ค่ะ โดยเราเริ่มเปิดตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้เรามีสินค้ามากมายอยู่ในสตูดิโอเต็มไปหมดเลยนะคะ มีทั้งจาน ชาม ถ้วย แล้วก็สำหรับถ้วย cup กาแฟเล็กๆด้วยค่ะ แล้วเราก็ยังมี เตาเผา ของเราด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์พนักงานเซรามิกของเรากันนะคะ ว่ากำลังการผลิตต่อหนึ่งวันของเราเนี่ยจะได้กี่ชิ้น ไปกันเลย ฮัลโหล ตอนนี้ซันกำลังทำอะไรอยู่
กำลังขัดงานครับเตรียมตัวเคลือบงาน
แล้ววางแผนหรือยังว่าจะเอาสีอะไรสำหรับงานนี้
อ่าของอันนี้เป็นสีขาวแล้วก็จุดดำครับเป็นสีขาวด้าน
แล้วพี่อยากรู้ว่าต่อกำลังผลิตต่อหนึ่งเดือนของเราเนี่ยได้ประมาณกี่ชิ้นเนาะ
ประมาณ เกือบสองพันชิ้นครับต่อเดือนใช่ครับ
แสดงว่าเราต้องเผางานทุกวันเลยปะ
เราจะเผาเคลือบหนึ่งครั้งแล้วก็บีทสลับกันครับในแต่ละวัน
โอเค โอเค งานดูเหมือนเยอะมากพี่ไม่กวนแล้วดีกว่าเนาะ หลังจากที่เราสัมภาษณ์พนักงานเซรามิกของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเหมือนเขาจะงานยุ่งมากในเดือนนี้ ฉะนั้นเราจะพาทุกคนไปชมสตูดิโอเซรามิกของเราให้ทั่วๆกันเลยว่าเราทำอะไรบ้างในสตูนี้ค่ะ
เริ่มจากตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้คืออะไร
เริ่มจากตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นเหมือนที่สำหรับตากชิ้นงานหรือว่าชิ้นงานที่ผ่านการเผาบิดมาแล้ว แล้วก็รอการขัดให้มันเรียบก่อนที่จะนำไปเคลือบและนำไปเผาค่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวพาดูอันนี้ อันนี้คือ K-cat ของแก้วอันเล็กๆที่เราเห็นกันนี่นั่นคือ K-cat ของอันนี้ หลังจากเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปตากแห้งแล้วก็เอาไปเผาบิดค่ะ หลังจากเผาบิดแล้วก็จะได้ชิ้นงานเหมือนตรงนู้นเลย
พาเดินไปดูหน่อยครับ
ตรงนู้น ตรงนี้คือตรงที่ทำเสร็จแล้วก่อนเผาบิด และนี่คือชิ้นงานที่เผาบิดเสร็จแล้ว อันนี้คือชิ้นงานที่เคลือบแล้วก็สะบัดสีเรียบร้อยแล้วรอสำหรับการเผารอบต่อไปค่ะ หลังจากเผาเสร็จแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานแบบเงาๆแบบนั้น นี่ อันนี้คือแก้วกาแฟสีขาวลายจุด ซึ่งเป็น signature ของบริษัทเรา มันจะดู handcraft มากๆ หลังจากที่เราพาทุกคนไปชมสตูดิโอเซรามิกของเรากันคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าเขางานยุ่งแค่ไหนแล้วก็งานต่อเดือนเนี่ยมันมีเยอะมากมาเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะพาทุกคนมาชมกันแค่นี้นะคะ ปล่อยให้เขาทำงานกันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย